หน่อยบุษกรโผล่คอมเมนต์โอ๋ ภัคจีราหลังโสดร่วมเฟรมสามีเป็นครั้งแรก ทำเอาช็อกวงการบันเทิงเมื่อโอ๋ ภัคจีราประกาศเลิกสามีเฟี๊ยต มธุกรปิดฉากชีวิตคู่ 13 ปีโดยโอ๋ ภัคจีราระบุข้อความว่าตอนนี้โอกับพี่เฟี๊ยตเปลี่ยนสถานะเป็นแค่พี่น้องเรื่องคนสองคนเป็นเรื่องละเอียดอ่อนโอขอพูดที่นี่ที่เดียวไม่ขอไปออกรายการและสัมภาษณ์ใดๆเพราะเราสองคนยังทำหน้าที่พ่อแม่ของลูกร่วมกันเราไม่ได้เกลียดกันโกรธกันโอขอให้ทุกคนเข้าใจโอขอบคุณป๊าม้าและพี่น้องครอบครัวพี่เฟี๊ยตที่เอ็นดูโอมาตลอดและขอบคุณพี่เฟี๊ยตที่ยังเป็นพ่อที่ดีของลูกต้องบอกว่าล่าสุดทางด้านโอ๋ ภัคจีรานั้นได้ร่วมเฟรมกับอดีตสามีทายาทร้านทองครั้งแรกหลังเลิกลากันไปโดยได้ไปร่วมงานโรงเรียนของลูกสาวน้องแสนดีและโพสต์ระบุข้อความว่าไปชมการแสดงของลูกท่ามกลางคนบันเทิงที่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมายอีกทั้งงานนี้นักแสดงรุ่นใหญ่อย่างหน่อยบุษกรก็โผล่คอมเมนต์โอ๋ ภัคจีราหลังโสดและร่วมเฟรมกับสามีโดยทางด้านหน่อยบุษกรนั้นได้มีการแสดงความคิดเห็นเป็นอีโมจิรูปหัวใจนั่นเอง